เป็น Accord G10 ที่แต่งสุดอีกคันหนึ่งครับ รถเพิ่งมาถึงร้านเลยมาดูของแต่งเขาก่อน เริ่มจากห้องเครื่องก่อนเลยสายซิ่งต้องชอบแน่นอนนะครับ นี่ครับทาเคดะเป็นกองทาเคดะนะครับ จริงๆเป็นกองเปลือยแล้วก็สร้างตรงนี้มาหุ้มกองไว้ มีโบออฟวาลของ HKS นี่ครับ แล้วก็พวกท่ออินเทคท่ออินเตอร์เป็นงานของ OMD มีค้ำโช้คแบบนี้ให้ มีกล่อง balance ไฟกล่องแดงแรงจูงนะครับโครงสร้างรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาโครงสร้างเดิมๆหัวน็อตไม่มีขยับเนี่ยครับคันนี้เรียกได้ว่า 210 แรงม้านะจ๊ะ มาดูตัวรถกันต่อนอกนั้นเนี่ย อันนี้แค่ห้องเครื่อง มาดูรอบคันครับ ได้ชุด part skirt รอบคันมาเลย พร้อมกับล้อแม็ก G-Force ขอบ 20 ปั๊มเบรก AP และไม่ได้แค่มีแค่ด้านหน้านะ นี่ปั๊มเบรกเขาครับ อยู่ด้านหลังด้วย โอ้โห พร้อมกับปั๊มเบรกไฟมือไฟฟ้า และก็ได้ท่อของโปรเดกเกอร์ เรียกได้ว่ามูลค่าของแต่งที่เจ้าของคนเก่าแจ้งมานะครับ คันนี้ประมาณ 430,000ที่เขาแจ้งมานะ แค่ของแต่งนี่ 400,000 กว่าแล้ว คันนี้ตัวรถจะเหลือเท่าไหร่เนี่ยเหรอผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบอ่ะ ใครได้ไปคือคุ้มอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะ เบาะหนังจะเป็นสีครีมแบบนี้นะครับ ถ้ารถสีเข้มคือเป็นสีเดิมจากโรงงานนะ สีเบาะเห็นไหมโครงสร้างก็เดิม เนี่ยสีเบาะคือสีเดิมโรงงาน ถ้ารถสีเข้มเมื่อไหร่ภายในจะต้องเป็นสีครีมสีขาวนะครับ อ่ะดูเบาะหลัง เป็นไง ดูแลรักษารถอยู่แล้วครับ แต่งรถสุดขนาดนี้คนแต่งรถเขารู้กัน เพราะว่าถ้าเราแต่งรถเนี่ยเราก็จะรักรถมากกว่าปกติถูกไหมคันนี้สปอยเลอร์ครับได้มาด้วยนะสปอยเลอร์สั่งจาก eBay อ่ะไฟท้าย V1 ของ Accord นะครับทุกคนท่อคู่โปรเดเกอร์เนาะเปิดท้ายขึ้นมาก็สามารถพับเบาะได้นะครับถาดรองมีอุปกรณ์ยางอะไหล่ทุกอย่างอยู่ครบเลย สวยๆสวยๆคืองานดีอ่ะทุกอย่างต้องครบต้องเหมือนรถใหม่แหละแต่แค่คันนี้มันแต่งมาแค่นั้นเองนะครับมาดูรถดูให้รอบคันดูฝั่งนี้ด้วย จะได้ดูโครงสร้างกันเห็นไหมโครงสร้างก็เดิมรถไม่เคยชนหนักนะครับและในส่วนของออปชั่นภายในและเลขไมล์ตามมานี่เปิดมาเลยครับโอ้โหได้อีกได้ของอีกเฮ้ย ลำโพงนี่ของเบาฟุ้งนะครับติดให้เครื่องเสียงอย่างดีเลยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยฟอร์ดคาร์บอนงานปั้นนะครับแล้วก็มี paddle shift ให้แล้วก็นี่มีลูฟี่วัดลงวัดรอบวัดต่างๆนะครับเลขไมล์คันนี้ 138,000 โลนะแล้วดูดิเนี่ยประวัติการเข้าศูนย์คือห้อยมาทุกระยะเลยนะฮะดูได้เลยนะฮะว่าเข้าศูนย์มาระยะที่เท่าไหร่บ้างออปชั่นก็ทั่วไปครับมี Apple CarPlay ให้นะครับก็คือเราสามารถดู map เวลาเดินทางไกลได้นี่ข้อดีเลยแอร์แยกซ้ายแยกขวาเป็นอิสระโนเกียร์ออโต้โหมดสปอร์ตเป็นมือไฟออโต้เป็นโคครบและเครื่อง 1.5 เทอร์โบเรียกได้ว่าแรงสมชื่อเซ็ตเบาะได้อีก 2 ตำแหน่งเอาเป็นว่าใครสนใจคันนี้นะ Accord G10 ปี 2019 นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 799,000 บาท เฮ้ย 799 ลองนึกภาพดูนะ แต่งไป 407,000 65 43 สรุปซื้อรถ 300,000 คุณพระคุณเจ้า ซื้อมาเก็บใช้เองเลยปิดคลิปไม่ต้องรีวิวล้อเล่นนะฮะ ใครสนใจจิ้มรูปโปรไฟล์โทรหาพวกเราทักหาพวกเราได้เลย